สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศเนาะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบิร์สุคูสุคน คือได้มีการเรียกร้องเข้ามาหลายอีหลีเนาะอ่าสองมื้อหลังหั่นน่ะเนาะ ว่าเรื่องแรงงานเนาะ ว่าอัน บอกให้ค่อยว่าอันช่วยเตือนพวกเขาแน่ว่าช่วยบอกพวกเขาแน่ว่าเวลามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอะนะเฮ็ดให้มันถูกต้อง เฮ็ดให้ อ่ามีบัตรแรงงานหรือว่า Move หรือว่า เอ็ม โอ ยู หั่นนะนั่นที่ก้อยเคยเว้ามาก่อนหน้านั่นแหละเนาะ สำหรับคนลาวที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยที่ยังบ่ทันได้มี Move หรือว่า เอ็ม โอ ยู หรือว่าบัตรแรงงานหั่นนะ พวกเจ้าต้องรีบไปเฮ็ดนะ พวกเจ้าต้องตกไปฟ้าวตกลงกับนายจ้างให้เรียบร้อยให้เสร็จสิ้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หันทางประเทศไทยหันเอาจริงเอาจังนะเอาจริงเอาจังอีหลีนะตอนนี้ก็คือเขากวาดล้างแรงงานที่ผิดกฎหมาย เมื่อก่อนเขาอาจจะเบ้าแต่เขาก็เฮ็ดอยู่ แต่ก็บ่ได้เคร่งครัดคือเดี๋ยวนี้นะต่อไปเนี่ยเขาจะเคร่งครัดเคร่งครัดสุดๆเลย เพราะว่าแรงงานต่างด้าวที่เข้าไปผิดกฎหมายได้ก่อเหตุนะ ได้ก่อเหตุหลายคดีขึ้นมาและก็ได้ญาติแย่งอาชีพของคนไทยบางอาชีพนะ ฉะนั้นแล้วก็อยากให้พี่น้องทางฝั่งลาวที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางประเทศไทยเนาะก็อยากให้พวกเจ้าหัน มีบัตร Move บัตรแรงงานเนาะ ลมกับนายจ้างตกลงกันให้เสร็จสิ้นให้เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดมีการกวาดล้างขึ้นมาพวกเจ้าจะตกเวียกตกงานและจะถึก อ่าแบ็คลิสต์นะสำคัญที่สุดไหนในเรื่องนี้นะเพราะว่าแรงงานต่างด้าวที่เขาถูกจับไป พวกเจ้าเข้าไปแบบวีซ่าท่องเที่ยวเข้าไปแบบบ่ถูกกฎหมายเนาะเข้าไปแบบว่าบัตรท่องเที่ยวมีแค่พาสปอร์ต เข้าไปแล้วพวกเจ้าลักไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสินะนะเขาเอิ้นว่าการเข้าไปแบบผิดกฎหมายตัวให้พวกเจ้ามีพาสปอร์ตอยู่ในมือก็สร้างแต่ถ้าเกิดพวกเจ้าไปเข้าไปเฮ็ดเวียกนะ ถ้าเกิดว่าถูกแบ็คลิสต์ขึ้นมานี่พวกเจ้าจะบ่มีสิทธิ์ และบ่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปในประเทศไทยอีกเทื่อนึงหั่นมันยากนะสิบอกให้ฟังนะแบ็คลิสต์คือหยัง แบ็คลิสต์ก็คือ การห้ามบ่ให้เข้าไปในประเทศไทยอีกเนาะบางคนสิอาจจะถูกแบบตลอดชีวิตนะ บางคนก็สิถูกอ่าสามมาห้าปีมันจะแล้วแต่เรื่องกรณีมา เป็นข้อๆไปก็อยากให้พี่น้องแรงงานลาวเฮาที่ไปเฮ็ดเวียกในประเทศไทยถ้าผู้ใดบ่ทันได้มี Move ถ้าผู้ใดฟังเบิ่งแล้วก็ฟังอยู่ ให้พวกเจ้าฟ้าวไปเฮ็ดเด้อนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในก็เห็นมาใน สองสามมื้อนี่เขากวดแรงงานอ่าต่างด้าวคักขนาดนะเขากวาดล้างแล้วเขาก็ส่งกลับประเทศได้เขาบ่ได้กวาดล้างแล้วเอาไปไว้ในอันในสถานีตำรวจแล้วแล้วบ่แม่นนะแล้วก็ปล่อยตัวออกมาได้เฮ็ดแบบนั้นเขาจับไปนะ เขาจิบางคนก็สิถูกปรับไหมนะบางคนก็สิถูกส่งกลับบ้านประเทศออกจากประเทศไทยนะ พวกเจ้าจง ฟ้าวตื่นโตอย่าเฮ็ดนิ่งนอนใจเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หาแรงงานที่เข้าหลั่งไหลเข้าไปในประเทศไทยบ่แม่นแต่ว่าเมียนมาบ่แม่นแต่ว่า คนลาวบ่แม่นแต่ว่าเวียดนามเนาะมีหลายประเทศเดี๋ยวนี้เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาอยู่ในเอเชียนะตอนนี้มาแหงแซงทางโค้งนะ เศรษฐกิจเขาขยายตัวนะ ถึงแม้ว่าเขาจะต้องการให้งานหลายก็ย่าแต่ว่าเขาก็เฮ็ดให้มันถูกต้องเพื่อความอุ่นใจเพื่อความสบายใจ เวลาเขามากวดนะเวลามีตมหรือว่าตำรวจลงมากวด ถ้าเขาไปถืกกฎหมายเขามีมุบหรือมีบัตรแรงงานโชว์ให้เขาเบิ่งเขาก็บ่ได้มีปัญหาและอีกอย่างหนึ่งเขาก็ฮู้ติดตามตัวเขาได้อีกว่าเขาเฮ็ดเวียกมองนี่นะถ้าเกิดมีอย่างเกิดขึ้นกับเฮาสินะเขาก็ได้ติดตามติดตามเคสทันได้ง่ายเนาะค่อยกับเป็นห่วงคนลาวที่หลั่งไหลเข้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยนะอยากให้พวกเจ้าหัน เวียกเฮ็ดงานทำอยู่แบบสบายใจเนาะจึงออกมาบอกมาเตือนมากล่าวให้พวกเจ้าได้ฟัง เพราะว่าพี่น้องทางฝั่งไทยนะเขาก็เป็นห่วงพวกเจ้า เพราะว่า พวกเขาก็ยังให้พวกเจ้าอยู่ในประเทศของพวกเขา ค่อยเบิ่งนี่คนไทยเนี่ยเขาฮักพวกเจ้าหลายนะฮักคนลาวหลายกว่าชาติอื่น เพราะถ้าเขาบ่ฮักเขาจะบ่ออกมาเตือน เขาจะบ่บอกให้ค่อยออกมาเตือนพวกเจ้า เพราะว่าเขากำลังกวาดล้างอย่างเคร่งครัดตอนนี้หันนะ อยู่ในประเทศไทยหันนะพวกเขาฮักแล้วก็อยู่แบบ บ่ต้องแบบหลบๆซ่อนๆอยู่แบบ สบายใจอยู่แบบปลอดภัยนะ คนไทยกับคนลาวเป็นพี่น้องกันมาแต่โดนแต่นานฉะนั้นแล้วพวกเขาจึงอยากให้พวกเจ้าอยู่กับพวกเขานะ เฮ็ดให้มันถูกต้องไปเฮ็ดให้มันแล้วนะตกลงกับหัวหน้าให้เสร็จสิ้นนะบ่ว่าแต่อาชีพใดก็ย่าที่สามารถเฮ็ด Move หรือว่า เอ็ม โอ ยู ได้ จะเป็นแรงงานใดก็ย่าเนาะ ถ้าเกิดว่า มีโอกาส ที่เฮ็ดได้นะ มีโอกาสเข้าไปในประเทศไทย การที่มี Move หรือมีบัตรแรงงานที่ถูกกฎหมายมันดีกับพวกเจ้า สามารถผ่อนคอนโดได้ เพราะว่า คิดใส่ประเทศเฮา นะ พวกเจ้าจะกลับไปอยู่นั่นบ่หรือว่าถ้าพวกเจ้าว่าอยากอยู่แบบให้มันถูกกฎหมายแล้วพวกเจ้าสามารถซื้ออพาร์ตเมนต์นะผ่อนอพาร์ตเมนต์ผ่อนรถนะ บ่แน่บ่นอนพวกเอาพวกเจ้าอาจจะมีครอบครัว หรือว่ามีแฟนเป็นคนไทยบ่เนาะพวกเจ้าอยากแต่งงาน พวกเจ้าก็สามารถแต่งงานแล้วพวกเจ้าก็สามารถออกเงินกับเมียหรือว่ากับแฟนนะ ซื้อบ้านช่วยกันผ่อนบ้านผ่อนรถนะ อนาคตนะคิดถึงเรื่องอนาคตหลายๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไปแบบผิดกฎหมายมื้อนึงมาถึกจับขึ้นมานะถึกส่งกลับขึ้นมา พวกเจ้าจะไปหาเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสเฮ็ด พวกเจ้าไปสามเหลี่ยมทองคำบอกค่อยจะบอกให้สามเหลี่ยมทองคำหรือว่าบ่อแตนหันถ้าเกิดว่าเจ้าได้เงินเดือนหันนะ ก็ดีไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าพวกเจ้าคือคนลาวที่กลุ่มนี้ที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อแตนหันเสียเวลาเสียเวลาเสียเหือเสียแฮงฟรี บ่ได้หยัง นะบ่ได้หยังเลยนะได้แต่ความเมื่อยเงินกับเงินเดือนก็บ่ได้ ค่อยมีคลิปวิดีโอมาให้พวกแกเบิ่ง ข้อยเห็นหลายๆเคสเนาะที่คนลาวไปเฮ็ดเวียกกับคนจีนแล้วบ่ได้เงินเดือนหั้นอันนี้บ่แม่นเคสแรกเนาะหลายเคสอีหลีนะ แล้วก็พวกเจ้าเฮ็ดหยังเขาบ่ได้พวกคนจีนนี่นะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยหั้นนะ พวกเจ้ายังสามารถเรียกร้องไปยังหน่วยงานได้ พวกเจ้าสามารถแจ้งตำรวจได้ แต่กับคนจีนในสามเหลี่ยมทองคำหรือบ่อแตนสามารถเฮ็ดหยังพวกเขาได้นะเสียเวลาเสียเวลาเสียเหื่อเสียแฮงฟรีนะ ข้อยแนะนำให้พวกเจ้าเฮ็ดเวียกกับคนไทย แต่ว่าไปให้มันถูกต้องนะเพราะว่าหนึ่งมันมันสื่อสารกันรู้เรื่อง มันเว้ากันรู้เรื่อง มันเข้าใจกันง่าย กินข้าวก็กินข้าวคล้ายๆกัน กินข้าวเหนียวข้าวเจ้าแกงหน่อไม้ เฮ็ดให้มันถูกต้องเด้อนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการกวาดล้างขึ้นมาพวกเจ้าก็สิอยู่รอดอยู่